จุดสกัดดวงชะตาราศีกรกฎนะครับ เราต้องดูครับว่าปีนี้นะครับเรื่องอะไรที่ทำให้เราช็อตเรื่องอะไรที่ทำให้เราอึ้งเรื่องอะไรที่สามารถจะสกัดทำให้เป้าหมายเราช้าลงนะครับเราจะได้เตรียมป้องกันแล้วก็เตรียมแผนสำรองหรือว่าเตรียมหลบลี้หนีนะครับในเรื่องที่จะเจอได้นะฮะหรือว่าเตรียมดูแลนะครับในสิ่งที่มันกำลังจะเจอนะครับทำให้มันก็แคล้วคลาดปลอดภัยได้นะครับเรื่องแรกครับ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับปีนี้นะฮะดาวพระเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งเรือนภพ เรียกว่ามรณะนะครับฉะนั้นสิ่งที่จะพบเจอข้อหนึ่งครับระมัดระวัง โรคประจำตัวนะครับใครที่มีโรคประจำตัว ไม่ว่าจะเป็นบางคนเป็นความดันเป็นเบาหวานเป็นไตเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับหรือว่าบางคนจะเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยครับต้องระวังมันจะมีเหตุให้ กำเริบขึ้นมาได้นะครับใครที่เคยเป็นโรคประจำตัวนะฮะนี่คือ สิ่งที่ต้องรัดกุมรอบคอบบางคนแบบแพ้นู่นแพ้นี่นะฮะทานแล้วก็ป่วยเป็นเบาหวานไปทานของแสลงอะไรนะครับมันก็จะมีปัญหาเพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาแล้วมันมีโอกาสที่จะแอดมิดหรือเข้าโรงพยาบาลได้นะครับฉะนั้นเราก็ต้องรัดกุมรอบคอบที่สุดนะฮะบางคนเป็นโรคอะไรที่บางทีมันก็ร้ายแรงเลยนะครับก็ต้อง save ตัวเองให้เป็นพิเศษนะฮะ อีกอย่างนะครับคือโรคปัจจุบันนะครับแปลว่าปีนี้เป็นปีที่ เหมือนกับร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะฮะบางคนจะรู้สึกได้ว่าโอ้ปีนี้รู้สึกมันแก่ลงกว่าปกติเยอะเลยนะฮะเดินนิดหน่อยเหนื่อยนะครับร่างกายมันเจ็บปวดหรือว่ามีอาการล้าๆหรือว่าบางทีบางอย่างหรืออวัยวะบางเรื่องนะครับบางจุดนะฮะ มันเริ่มมีปัญหานะครับแสดงว่าคนราศีกรกฎต้อง ดูแลร่างกายครับหันมาดูแลร่างกายนะฮะก่อนที่มันจะเป็นไปตามดวงก็คือ ป่วยไม่สบาย หรือเข้าโรงพยาบาลนะครับใครที่ยังไม่ได้ ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับเรายังมีเวลาเหลือที่จะดูแลร่างกายเป็นพิเศษนะฮะ กินอยู่หลับนอนอะไรควรทานอะไรไม่ควรทานนี้ผมว่าเรารู้แล้วนะครับก็ปฏิบัติเคร่งครัด แล้วก็มีวินัยด้วยนะครับอันนี้เรื่องแรกเพราะว่า ถ้ามันเป็นไปตามนั้นนะครับคุณป่วยเข้าโรงพยาบาลแน่นอนมันเป็นจุดสกัดที่เราเสียโอกาสได้ร่วมงานเสียความรู้สึกแล้วก็มันจะบั่นทอนนะครับการใช้ชีวิตนะฮะโอเคครับเรื่องที่2นะฮะ ศัตรูในที่ทำงานนะครับ ปีนี้นะครับดาวราหู เป็นโคจรเรื่องดาวราหูเนี่ยเป็นเจ้าเรือนภพมรณะนะครับโคจรอยู่ตำแหน่งเรือนภพกรรมการงานนะครับมันหมายถึงเหตุปัจจัยให้เกิด คนที่ไม่ค่อยถูกชะตากับเราเขามีบทบาทนะครับในที่ทำงานมากกว่าเดิม บางคนอาจจะมีศัตรูทางการทำงานเขา มีตำแหน่งนะครับหรือว่าได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมันก็มีอารมณ์ที่ไม่ค่อยพอใจถูกไหมหรือว่าอาจจะมีอารมณ์ที่รู้แล้วว่าต้องเดือดร้อนแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามในปีนี้ต้องระมัดระวัง คนนะฮะหรือบางคนอาจจะเรียกว่าศัตรูก็ได้นะครับหรือใครที่ มีคนไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันนะฮะในที่ทำงานนะครับเนี่ยคนเหล่านี้นะครับเขาจะมีบทบาทในปีนี้กับเราทำให้เราเสียความรู้สึกทำให้เหมือนกับจุดสกัดบางทีเราอยากจะทำอะไรมากมายเขามาสกัดห้ามทำนู่นแล้วก็มากวนประสาทหรือทำให้งานเราล่าช้าหรือทำให้งานเราเสียหายนะครับหรือเอาเราไปพูดในทางที่ไม่ดี ใส่ร้ายใส่ความเห็นไหมฮะเขาทำอะไรได้หลากหลายอย่างคนเหล่านี้เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมป้องกันนะครับไม่ใช่ว่าเขาต้องทำแล้วเราต้อง ปล่อยให้เขาทำถูกไหมฮะเราก็ต้องป้องกันให้เป็นพิเศษนะแต่ว่าเราจะ หาวิธีป้องกันอย่างไรนะครับแต่ละบ้านแต่ละออฟฟิศก็มีสไตล์แตกต่างกันแต่ผมก็เตือนไว้ว่า เอาที่เรา สบายใจแล้วก็เอาที่ตามแผนการของเราว่าจะ save ตัวเองยังไงหรือว่าบางทีอาจจะไปอยู่ใกล้ชิดเจ้านายให้ใครมาช่วยเหลือหน่อยดีไหมอะไรนะครับแล้วแต่ว่าเราจะใช้วิธีป้องกันแล้วก็สวนกลับอย่างไรด้วยนะครับบางทีอาจจะต้องมีขู่บ้างนะฮะ นี่คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังครับมันเป็นจุดสกัด มันจะทำให้งานเราล่าช้า ทำให้เป้าหมายเราห่างไกลขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคเนาะ แล้วก็เรื่องต่อมาครับมันเป็นจุดสกัดเหมือนกันนะครับ ปีนี้มันจะมีความรู้สึกแบบอยากได้อยากมีอยากเป็นแบบรุนแรง อยากรวยเร็วๆ อยากมีเงินให้กับครอบครัว นะครับเพราะฉะนั้นมันจะมีโอกาสที่จะ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่มีปริมาณที่สูงขึ้นกว่าเดิมหรือลงทุนปริมาณที่สูงขึ้นกว่าเดิมแล้วโอกาสที่จะเสียหายก็มีนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เป็นจุดสกัดเหมือนกันเพราะว่าบางทีเรามีเงินไม่มากนักนะครับแต่ว่าเอาไปลงในเรื่องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เอาไปลงในการลงทุนนะครับแล้วบางทีมันก็มีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นมันจะทำให้เงินที่เราเสี่ยงเนี่ย มันร่อยหรอได้นะครับมันก็กลายเป็นว่าแหมเงินหมดเลยนะครับ โอกาสที่มันจะเติบโตมันก็ยากแล้วการใช้ชีวิตมันจะยากขึ้นเยอะนะครับฉะนั้นมันก็กลายเป็นจุดสกัดที่ปีนี้ระมัดระวังอย่าลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมากเกินนะครับอันนี้ต้องเตือนเป็นพิเศษเพราะว่ามันมีดวงแบบนี้นะครับโอกาสที่จะทำอะไรที่มันซิกแซกโอกาสที่จะทำอะไรที่มันแบบเทาๆนะฮะหรือว่าอะไรที่มัน นอกเหนือกฎเกณฑ์ที่ทำให้เราเดือดร้อนในภายภาคหน้าได้นะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องเตือนไว้ว่าห้ามเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบหนักหน่วงเกินนะครับ คุณจะเสี่ยงถ้าปกติก็ได้นะครับแต่บางคนแบบ แหมมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับนี่ผมเคยเจอแบบนี้นะฮะแล้วหมดตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์แบบนี้อาจจะไม่ถึงขนาดของเราแต่ว่าเราก็จะมีอารมณ์ที่ ลงทุนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงที่หนักขึ้นกว่าเดิมหรือว่าลงทุนในเรื่องต่างๆนานาที่หนักขึ้นกว่าเดิมแบบเหมือนกับเดิมพันนะครับมันไม่ใช่การลงทุนแล้วเป็นการเดิมพันนะครับเพราะฉะนั้นอันตรายนะฮะปีนี้ให้ระวัง เพราะว่าถ้ามีอารมณ์ของการเดิมพันแล้ว มีโอกาสที่จะไปลงทุนแบบนั้นด้วยแล้วมันจะช็อตแล้วมันจะทำให้ชีวิตเรามืดขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเคเนาะ แล้วก็เรื่องต่อมานะครับในเรื่องของการพลิกผันของงานนะครับปีนี้จะเป็นปีที่มีการพลิกผันนะครับอะไรที่คุณตั้งใจว่าปีนี้คุณจะทำอะไรได้บ้างนะฮะคุณจะไปถึงตำแหน่งไหนคุณจะถ้าทำธุรกิจนะฮะคุณจะมีอะไรประมาณไหนนะครับหรือจะขยายงานเติบโตประมาณไหนนะครับมันจะมีการพลิกไปพลิกมานะครับ มันอาจจะอยู่ๆก็เปลี่ยนแผนนะฮะหรือว่ามีเหตุปัจจัยก็ตามที่ทำให้เป้าหมายเรานะครับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแสดงว่าปีนี้ถ้าใครที่วางแผนว่าเดี๋ยวปีนี้ยาวๆเนี่ยนะฮะจะมีอะไรประมาณไหนนะครับคุณ เปลี่ยนแผนได้เลยครับ คุณมองวางแผนแค่3 เดือนนะครับเดือนถึง3 เดือนพอนะฮะหรือวางแผนระยะใกล้นะฮะเพราะว่าแผนระยะไกล จะไม่สำเร็จนะครับมันจะต้องเปลี่ยนนะฮะ ผ่านไปเดือนนึงมีการเปลี่ยนแผนแล้วนะครับผ่านไปอีกเดือนนึงเอาเปลี่ยนแผนนะครับเพราะฉะนั้นมันลดเลี้ยวตลอดเวลาแปลว่า จุดสกัดคือเป้าหมายที่เราตั้งใจระยะยาวของปีนี้ว่าจะทำอะไรโอกาสที่จะไม่สำเร็จมีแต่ว่าไม่ใช่ไม่ดีอาจจะเปลี่ยนแผนไปอีกทางหนึ่งนะครับ เป้าหมาย A ตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นปีว่าจะสำเร็จประมาณ A แต่เจอจุดสกัดมันต้องเปลี่ยนเป็นแผน B นะครับหรือว่าคุณจะสำเร็จแผนที่แผน B มากกว่าแผน A อะไรเงี้ยครับแปลว่าเป้าหมายหลักๆนะครับมีโอกาสเคลื่อนนะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องพบต้องเจอนะฮะ แล้วก็สุดท้ายครับจุดสกัดอีกเรื่องนึงครับ ระวังปัญหาเรื่องของครอบครัวนะครับในปีนี้ อาจจะทำให้เราแบบเหนื่อยท้อล้านะฮะปัญหาครอบครัวเป็นได้หลากหลายอย่าง อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายของ คนในครอบครัวนะครับหรือว่าอยากกินอยากได้อยากเที่ยวอยากซื้ออยากอะไรก็ตามแล้วมันเจอบล็อกนะครับมันอาจจะไม่ได้ตามนั้นมันก็จะมีเหตุให้ทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ฉะนั้นปีนี้เป็นปีที่ พยายามคุยกันเอาไว้นะฮะหรือว่าอาจจะต้องจับเข่าคุยกันบ่อยๆนะฮะสร้างสัมพันธ์นะฮะอะไรที่ไม่ใช่ ตัวเงินนะครับเอามาคุยบางทีเรายึดเรื่องของเงินทองมากเกินแล้วก็มันก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันได้ครับเพราะว่าอาจจะต้องมีความสุขด้วย จำนวนเงินที่มันไม่เท่าหลายๆปีที่ผ่านมาครับไม่ใช่บอกว่าปีนี้ไม่ดีนะฮะปีนี้ดีครับเพราะว่าดาวพฤหัสโคจรเด่นนะฮะเพียงแต่ว่ารายจ่ายคุณจะเยอะมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันจะมีเหตุปัจจัยนะครับอาจจะทำงานหนักเงินเยอะไม่มีเวลาส่วนไม่มีเวลาครอบครัวก็ได้ครับเพราะฉะนั้นปัญหาครอบครัวมีหลากหลายอย่างนะครับแต่ให้รู้ว่า ปีนี้ต้องโฟกัสนะครับให้กับครอบครัวควบคู่กับการทำงานและหาเงินด้วยนะครับเพราะว่าปีนี้ผมมองว่าคุณงานหนักขึ้นกว่าเดิมเวลาส่วนตัวน้อยลงเวลาครอบครัวน้อยลงแล้วก็การคุยกันนะครับก็อาจจะเหมือนกับจืดๆไปหน่อยนะครับกับชีวิตคู่ของเรานะฮะก็แปลว่าช่วงนี้ดวงงานเด่นนะครับดวงเรื่องของการเงินก็เด่นนะฮะแล้วก็ดวงเวลา ของการทำงานมากมายมากกว่าเดิมก็มากกว่าปีที่แล้วเองนะครับ มันเลยมีกระทบชิ่งมันกลายเป็นว่าถ้าคุณทำงานลุยเต็มที่ แต่ว่าคุณต้องมาแก้ปัญหาครอบครัวมันก็กลายเป็นจุดสกัดทำให้งานเรามันลุยไม่ได้เต็มที่ฉะนั้นวกกลับมานิดนึงนะครับลองหันมามองแล้วก็หาวิธีป้องกันแก้ไขนะครับหรือว่าสร้างความสัมพันธ์เกี่ยวกับความรักในคนในครอบครัวมากๆนะครับนี่คือสิ่งที่ฝากไว้เพราะว่าตามดวงถ้าปล่อยเลยตามเลยเนี่ยคุณจะทำงานเต็มที่คุณจะแทบจะไม่ได้โฟกัสเรื่องของครอบครัวเท่าเดิมนะครับแล้วมันจะมีปัญหาตามมาได้นะครับโอเคฮะขอให้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ